เลือกผิดหลายครั้ง ครั้งนี้จะเลือกใครดีนะ สำหรับใครที่มีคนคุยหลายๆคน หรือมีคนในความสัมพันธ์หลายๆคน และคุณกำลังรู้สึกว่าคุณอยากจะเหลือแค่คนเดียว อยากจะชัดเจนกับใครสักคน แต่ไม่รู้ว่าจะเลือกใครดี ใครที่กำลังรู้สึกแบบนี้อยู่ คลิปนี้เป็นของคุณ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอม ใครที่ผ่านมาพบคลิปนี้ ถือว่าเรามีบุญสัมพันธ์ต่อกัน นึกถึงเขาคนนั้นของคุณค่ะ หรือหลายๆคนของคุณก็ตาม มาดูกันว่าเป็นพลังงานของชาวราศีธาตุใดบ้าง Four of Pentacles ชาวราศีธาตุดิน พฤษภ กันย์ มังกร สำหรับไพ่สี่เหรียญนะคะ เป็นไพ่ของความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน เก็บเงียบแอบซ่อนเก็บแอบรักแอบเก็บความรู้สึก Temperance การเปลี่ยนแปลง การ balance ความสัมพันธ์ Two of Wands ชาวราศีธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู ไพ่ใบนี้หมายถึงทัศนคติที่ตรงกัน มีอะไรหลายๆอย่างที่คล้ายกัน มองอะไรไปในทิศทางเดียวกัน Nine of Cups ชาวราศีธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน อัศวินถือถ้วยเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงการ ที่มีใครสักคนนำความรักมาให้เรามามอบความรักความเข้าใจให้กับเรา The Tower The Moon The Moon เป็นไพ่ของความเข้าใจผิดการมองในแง่ลบแง่ร้าย Ace of Wands แปดไม้เท้า การพัฒนาความสัมพันธ์การ growing grow up Three of Swords สามดาบ ชาวราศีธาตุลมเมถุนตุลกุม ครบแล้วนะทั้งสี่ธาตุนะคะ Ace of Cups หนึ่งถ้วย Love at first sight คนที่ใช่คนที่ถูกใจ The Magician พลังงานจักรวาล ไพ่ปิดท้ายสำหรับเป็นไพ่สิบถ้วย โอเค อ่ะ เลือกใครดีนะ อ่า ในความสัมพันธ์ ไพ่บ่งบอกถึงการที่คุณกำลังพบเจอกับ อ่า คุณอาจจะต้องถึงเวลาที่คุณจะต้องเลือกคนที่พลังงานจักรวาลเป็นผู้นำพามาให้กับคุณ หนึ่งถ้วยนะคะ เป็นไพ่ของคนที่ใช่คนที่ถูกใจ The Magician เมื่อไพ่สองใบนี้รวมกันหมายถึงการนำมาพบเจอกันโดยพลังงานจักรวาลทำให้คุณพบกับคนที่ใช่หรือมี Love at first sight และความรักในครั้งนี้นะคะ ก็จะเป็นความรักที่มั่นคงชัดเจน เป็นความรักที่เป็นครอบครัว มีความ สมบูรณ์พร้อม ในความสัมพันธ์และอาจจะมีหลายๆคนในความสัมพันธ์นะคะ คนที่คุณควรจะเลือกแล้วไพ่บอกว่าเป็นคนที่คุณรู้สึกประทับใจเมื่อแรกเห็น รู้สึกพอใจเขาตั้งแต่รู้จักรู้สึกว่าเขาคือคนที่ใช่ไพ่บอกให้คุณเลือกคนที่ใช่นะคะคุณอาจจะมีความสัมพันธ์ในความสัมพันธ์อาจจะมีหลายๆคนอย่างเช่น อาจจะมีบางคนที่เป็นความสัมพันธ์ที่เก็บเงียบ หรือเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่พัฒนาความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกชื่นชมเขาแอบชอบเขา หรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ลักษณะแบบมันอาจจะเคยมีความสัมพันธ์แล้วมันหยุดนิ่งลงชะงักลง อย่างเช่น คนคุยที่กลับมาคุยอีกครั้งหนึ่งหรือว่า คน รักที่กลับมาอีกครั้งหนึ่งแต่อยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนหรือในความสัมพันธ์ที่แบบเพื่อนความสัมพันธ์ที่แบบยังอยู่ในสังคมเดียวกันยังพบเจอกันยังพูดคุยกันแต่ไม่พัฒนาไปเป็นคนรักแต่ก็ไม่สามารถที่จะหยุดความรู้สึกได้คุณอาจจะมีความสัมพันธ์แบบนี้อยู่นะคะ แล้วก็ ในความสัมพันธ์แบบนี้นะคะมีไพ่ Temperance อย่างที่บอกก็คือสี่เหรียญนั้นมีความสัมพันธ์ที่เปลี่ยนแปลง คือจากที่เคยมีปัญหาก็กลับมาเปลี่ยนแปลงนะคะกลับมาเปลี่ยนแปลงมาสู่ความเข้าใจมากขึ้นแต่ว่าในความสัมพันธ์นี้นะคะ อ่าอย่าเพิ่งเลือกนะอย่าเพิ่งเลือกคือไพ่บอกว่าอย่าเพิ่งเลือกในความสัมพันธ์นี้เพราะว่าถ้าหากว่าคุณเลือกคนนี้ไปในความสัมพันธ์นะคะโอเคมันมีความเข้าใจกัน มีความมีทัศนคติไปในทางเดียวกันตรงกันหลายๆเรื่องแต่ที่ไม่ควรเลือกเพราะว่าอาจจะมีปัญหาได้ในภายหลังนะคะอาจจะมีปัญหาได้ภายหลังด้วยความที่เขาอาจจะเป็นคนที่อ่อนไหวเขาเป็นคนอ่อนไหวค่ะมีความเข้าใจให้แต่เขาเป็นคนที่อ่อนแอด้วยเช่นเดียวกันนะสำหรับคนที่กำลัง หมายถึงคนเก่าแหละคนเก่าแฟนเก่าหรือความสัมพันธ์เดิมที่กลับมานะคะเพราะว่ายังไงซะระหว่างคุณกับเขามีไพ่ The Moon แล้วก็มีไพ่ The Tower อยู่ สำหรับไพ่นี้เรียกว่า ความสัมพันธ์ที่ผ่านมาคือมีการมองกันในแง่ลบแง่ร้ายอยู่ในทัศนคติบางเรื่องยังไม่สามารถที่จะมองกันได้อย่างถูกต้องแล้วก็ยังไม่สามารถพัฒนาไปเป็นคนรักได้อย่างแท้จริงและในเรื่องของการเคยมีปัญหากันการที่มันเคยแตกหักพังทลายมาแล้วจึงทำให้ไม่สมควรที่จะไปต่อเพราะฉะนั้นในใน relationship นี้นะคะในราย random นี้สำหรับคนรักเก่าหรือความสัมพันธ์ที่พัฒนามานานแล้วความสัมพันธ์ที่แบบเคยเคยเหมือนจะดีแล้วถอยกลับไปแล้วกลับเข้ามาใหม่อันนี้ไม่ควรเลือกนะคะไม่ควรเลือก คุณไม่ควรเลือกคนนี้ แล้วก็ อีกความสัมพันธ์อย่างหนึ่งนะคะคือความสัมพันธ์ที่เป็น ความสัมพันธ์ที่คุณกำลังพัฒนาอยู่แต่ว่าในการเริ่มต้นความสัมพันธ์เนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นกันมาแบบเป็น third party คือมีใครในความสัมพันธ์ในระหว่างที่คุณพัฒนาความสัมพันธ์เขามีใครหรือคุณมีใครตอนที่พัฒนาความสัมพันธ์กับเขาเช่นเดียวกันถ้าเป็นแบบนี้ก็ไม่ควรเลือก ไม่ควรเลือกค่ะให้บอกให้คุณเลือกคนที่คุณรู้สึกประทับใจ Love at first sight คนที่คุณแบบว่าเจอแล้วรู้สึกสะดุด สะดุดกับเขาคนที่ตอนนี้ ความสัมพันธ์พัฒนามาในลักษณะที่แบบประหลาดใจประทับใจมีความบังเอิญอะไรหลายๆอย่างระหว่างคุณกับเขามีความเหมือนกันหลายๆอย่างมีพลังงานบางอย่างดึงรั้งคุณทั้งคู่ไว้หรือมีพลังงานหลายๆอย่างทำให้คุณ มีความเหมือนกันหลายๆอย่างพบเจอกันอย่างประหลาดใจหรือมีความบังเอิญเกิดขึ้นกับคุณมากๆให้บอกให้คุณเลือกคนนั้นเพราะนี่คือคนที่คุณ อาจจะเป็นเนื้อคู่คนต่อไปหรือว่าเป็นคนที่พลังงานจักรวาลนำพามาให้คุณนะคะสำหรับตัวเลือกนี้นะใครที่ระหว่างปัญหากับคนรักเดิมนะคะแฟนเก่าหรือคนรักเดิมเนาะก็อย่าพึ่งนะคะความสัมพันธ์นี้มันจะเหมือนดีนะในตอนนี้ที่ return กลับมานะที่พัฒนากลับมาเหมือนจะเข้าใจกันมากขึ้นแต่อย่าพึ่งนะคะให้ใจเย็นๆเพราะว่าเขาอาจจะเป็นคนที่อ่อนไหวง่ายแล้วก็เป็นคนที่ sensitive แล้วก็มีความอ่อนแอด้วยไพ่อาจจะเป็น vice versa นะคุณอาจจะเป็นอย่างนั้นเองก็ได้นะคะนะคะแล้วก็สำหรับความสัมพันธ์ที่ตอนนี้คุณกำลังพัฒนาอยู่และอยู่ในรูปแบบที่ว่าเป็น third party เขาเพิ่งเจ็บปวดเสียใจมาก็ได้หรือว่า คุณอยู่เพิ่งจะปวดเสียใจก็ได้หรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่แบบพัฒนาไปโดยที่มีคนอื่นอยู่ในความสัมพันธ์แล้วคุณเริ่มรู้สึกว่ามีคู่แข่งแบบนี้นะคะไม่ควรไม่ควรพัฒนาต่อนะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคู่รักเชื่อมั่นในพลังงานความรักอ้อมกอดโชคชะตาจะโอบกอดคุณ